ห้าปีต่อมา รุกอายุ สิบเอ็ด ปี ไซรัปอายุ สิบเจ็ด ปี บทที่ สอง คุณสมบัติของฉันและอาจารย์ อย่างนี้นี่เอง ท่านรู้คะ มีอะไรเหรอ ทำไมท่านถึงลอยได้ล่ะคะ เราก็เพิ่งรู้ว่าการถือแก้วน้ำกับการอุ้มเราก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่ถ้าอธิบายให้ไซรัปฟังก็คงจะลำบากหน่อยๆฮะ เพราะเธอไม่เก่งเรื่องเวทมนต์เอาซะเลย ถ้างั้นเรียกคำถามกันแล้วกัน อยากจะลองนั่งไหมไซรัป ได้เหรอคะ แน่นอน ไม่ต้องกลัวขนาดนั้นหรอกไซรัป ฉันใช้มานาของตัวเองเพื่อปรับสมดุลอยู่ ไม่ต้องกังวลหรอก เข้าใจแล้วค่ะ ฉันไม่เคยรู้สึกสบายเท่านี้มาก่อนเลยค่ะ ดีใจที่ได้ยินแบบนั้นนะ อะ จริงสิ ฉันขอถามได้หรือเปล่าคะ อยากจะถามอะไรล่ะ คุณอ่านหนังสือและนอนแทบจะตลอดเวลา แต่ทำไมหุ่นท่านถึงได้ดีขนาดนี้ล่ะคะ ไม่น่าแปลกใจที่ไซรัปจะถามเรื่องนั้น เพราะเธอเห็นแค่ฉันตอนเดินเล่นแหละนะ ตอนเปลี่ยนเสื้อผ้า ฉันบอกเธอได้อยู่แล้ว เธอจับตาดูไว้ให้ดีล่ะ เริ่มจากฉันอัดมานา แล้วทำให้มันกลายเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ แล้วก็ใส่ไปในนี้ วาวเติบโตขึ้นมากในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา พร้อมกับความเข้าใจของฉันที่มีต่อมัน ตลอด ห้า ปีที่ฝึกฝน ฉันตระหนักได้ถึงบางอย่าง ศิลปะการต่อสู้ ฮะ โห ว้าว เกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ว่าท่านเกลียดการออกกำลังกายไม่ใช่เหรอคะ เอ่อ ท่านรู้คะ ฟูเธอคิดว่าไง มันสุดยอดมากเลยค่ะ ฉันประหลาดใจในความพยายามของท่านมากเลยค่ะ ฉันก็ไม่ได้พยายามมากขนาดนั้นหรอก ท่านหมายความว่าไง การเคลื่อนไหวของท่านเทียบได้กับระดับปรมาจารย์เลยนะคะ ฉันไม่เคยเห็นใครเคลื่อนไหวแบบนั้นได้ แม้แต่นักสู้ก็ยังยากเลยค่ะ นี่เป็นเวทมนต์ที่ฉันคิดค้นขึ้นมาใหม่ ฉันเรียกมันว่าเทส ฉันดูดวาวเข้าสู่ร่างกาย แล้วถ่ายทอดความทรงจำจากสมองของฉันไปให้มันโดยตรง ฉันให้มันจำลองท่าทางการเคลื่อนไหวของปรมาจารย์ ศิลปะการต่อสู้ที่ฉันชื่นชอบ แม้ว่าฉันเองจะเลือนไปบ้าง แต่ว่าก็สามารถขุดมันขึ้นมา และเลียนแบบได้อย่างสมบูรณ์แบบ ขึ้นอยู่กับชื่อเรื่องว่าก็ยังสามารถผสมท่าทางจากเกมต่อสู้และมังงะที่ฉันชอบเข้าไปด้วย ความรู้ทุกอย่างที่ฉันมีเกี่ยวกับท่าทางการต่อสู้และประวัติของมัน สุดท้ายทั้งหมดนี้ก็ผสมผสานหลายสไตล์จนเป็นการต่อสู้เฉพาะตัวของฉัน แล้วก็ฉันยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองเคลื่อนไหวยังไง เลยพูดได้ไม่เต็มปากว่าพยายามจริงๆ แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ได้ฝึกร่างกายแข็งแกร่งขึ้นด้วย แถมยังได้ความจำกล้ามเนื้อกลับมาด้วย มันสะดวกสบายมากทีเดียว แค่เวทมนต์ลอยตัวก็น่าทึ่งมากอยู่แล้ว แต่ท่านยังคิดค้นเวทมนต์ขึ้นมาใหม่ด้วยเหรอคะ ท่านนี่อัจฉริยะชัดๆ ฉันไม่ใช่อัจฉริยะหรอก ท่านที่อายุแค่สิบเอ็ดปี แต่กลับเข้าถึงความลึกลับของเวทมนต์แล้ว ฉันหละไม่เข้าใจจริงๆ ว่าเธอพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ โอเค เข้าใจแล้วล่ะ ว่าเธอไม่ค่อยเข้าใจเท่านั้นเอง มันเป็นเรื่องธรรมดาแหละ ถึงฉันจะมีความรู้จากชาติที่แล้ว แต่ก็ยังไม่เข้าใจจริงๆ ว่ามันทำงานยังไง ออกกำลังกายจนเหนื่อยแล้วนะ ท่านต้องการให้ฉันเตรียมเสื้อผ้าเปลี่ยนเลยไหมคะ ฉันว่าจะไปแช่น้ำสักหน่อย ระหว่างอยู่ที่นั่น ฉันไปด้วยค่ะ น้ำพุในป่า มันเป็นแหล่งน้ำที่ใกล้ที่สุดที่เราจะอาบได้ พ่อแม่บ้านช่วงนี้มักพูดเสมอว่าไซรัปนั้นสวยขนาดไหนในช่วงนี้ เธอทำตามฉันตลอด ห้า ปีเต็ม และล่าสุดความสวยของเธอก็ก้าวสู่ไปอีกระดับหนึ่ง และเธอยังฝึกดาบและความดุร้ายยังต่อเนื่องด้วย ไซรัป คะนายท่าน เธอทำตัวเหมือนหมาที่ซื่อสัตย์ที่ดีใจสุดๆ เพียงแค่เรียกชื่อของเธอ ฉันเดาว่าการได้เห็นหน้าที่น่ารักของไซรัปจะเป็นสิทธิพิเศษของฉันแหละนะ ฉันมีงานให้เธอทำ ช่วยบอกพ่อของฉันที ฉันอยากจะกำหนดธาตุเวทมนต์ของตัวเองสักที ทราบแล้วค่ะ ฉันจะตั้งตารอเลย เวทมนต์ธาตุคือสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่ณที่แห่งนี้เราจะเรียกมันว่าพลังที่ถูกกำหนดโดยพระเจ้า ถ้ามีใครมาบอกคุณว่าคุณมีธาตุอะไร คุณก็จะสามารถใช้ธาตุนั้นได้ ธาตุของเธอก็คือไฟ จริงด้วย แต่ใครจะมาบอกของฉันกันล่ะ พวกคุณคงจะสงสัยกันใช่ไหมล่ะ นั่นก็คือกระทรวงเวทมนต์ กระทรวงเวทมนต์ของอเล็กซานดาร์พวกเขาเป็นผู้ดูแลเวทมนต์ธาตุทั้งหมดในอาณาจักร เป็นสถานที่ที่รวบรวมพ่อมดแม่มดผู้ยิ่งใหญ่ของโลกเอาไว้ นั่นหมายความว่าจะมีคนจากชนชั้นสูงมาบอกว่าฉันมีธาตุอะไรนั่นเอง มันเป็นสิทธิพิเศษของชนชั้นสูงนั่นล่ะ ถึงแม้จะมีบางคนที่ไม่มีธาตุก็เถอะสำหรับฉันคงไม่ต้องกังวลอะไรหรอก แม้แต่ในบรรดาขุนนางด้วยกัน ครอบครัวเดคาทอสก็โดดเด่นเรื่องเวทมนต์เป็นพิเศษ พ่อทราย พี่ชายเหล็ก พี่สาวยั่วยวน แม่เลี้ยงหิน สงสัยจังว่าตัวเองมีธาตุอะไร แทบจะรอไม่ไหวแล้วสิ วันถัดมา อะ มาแล้วเหรอ นั่นบอกเหรอ มีสาวสวยอยู่ด้วย เขาเป็นใครนะ แล้วนี่เขาคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงงั้นเหรอ ก็รู้หรอกว่าตัวเองหน้าตาดี ฉันเองก็เต็มที่กับการดูแลตัวเองนะ แต่การเรียกว่าสาวสวยนี่ ฉันดูน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอ นี่คือท่านเมาซาลิโกะหัวหน้ากองธาตุเวทมนต์ของกระทรวงเวทมนต์ หัวหน้ากองธาตุเวทมนต์แห่งกระทรวงเวทมนต์เมาซาลิโกะ สาวน้อย ภาพจำของเธอนี่สุดยอดจริงๆ ทั้งๆที่ได้ยินแค่ครั้งเดียว แต่เธอก็ยังจำได้ทั้งหมด สมกับเป็นคนรับใช้ของตระกูลเดคาทอส เธอไม่พลาดเลยสักครั้ง เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แล้วเจ้าหนุ่มเดคาทอสอยู่ที่ไหนล่ะ เขาคนนี้คือท่านลุคฮูกาโต้เดคาทอสค่ะ โอ้ ขออภัยที่เสียมารยาท คือเมื่อกี้เขาเพิ่งชมเธอเหรอ ที่ฉันหมายถึงศาสนาจักรแห่งรัฐยึดหลักคำสอนที่ว่าด้วยความเป็นใหญ่ของชาวซีวิล โดยสั่งสอนว่าทุกคนที่ไม่ใช่ชาวซีวิลควรถูกควรถูกดูแคลน ชาวซีวิลหมายถึงผู้ที่ไม่ใช่เผ่ากึ่งมนุษย์ ไม่ใช่เผ่าสัตว์ มนุษย์วิญญาณ หรือปีศาจ ฉันเลยเผลอคิดไปว่าเขาคงจะตอบว่าไซรัป แล้วก็เตรียมตัวจะลงไม้ลงมือแล้ว แต่ตอนนี้ฉันแน่ใจแล้วว่าเขาไม่ใช่คนเลว ผมเมาซาลิโกะ สวัสดีเมาซัง เมาซังเหรอ จะเรียกฉันลุกก็ได้ ยินดีที่ได้รู้จัก เช่นกันครับ ตอนนี้ผมจะตรวจสอบท่าเวทมนต์ของท่านแล้วนะครับ เชิญเลย หลับตาของท่านลง โอ้ เขาประมาทงั้นเหรอ ผมจะเริ่มแล้วนะ นอนและเกียจคร้าน ตอนที่ฉันได้ยินเขาพูดอย่างนั้น คุณสมบัติภายในตัวของฉันก็ตื่นขึ้นแล้ว อย่างนี้นี่เอง ไม่สิ ถ้าจะพูดได้ถูก เราเพิ่งจะตระหนักถึงบางสิ่งที่ตัวเองรู้มาตลอด ว้าว สุดยอดจริงๆ ฉันเข้าใจทันทีเลยว่าฉันสามารถใช้เวทมนต์ประเภทไหนได้ เพียงแค่ได้ยินท่าของตัวเอง ขออนุญาตอธิบายสักนิดนะครับ ในบรรดาเวทมนต์เฉพาะตัวนั้น มีเวทเฉพาะบางอย่างที่เรียกว่าเวทหายากอยู่ ธาตุทั้งสองของท่านถูกจัดว่าเป็นเวทมนต์หายาก ปกติแล้วเวทมนต์ธาตุทุกชนิดจะถูกบันทึกไว้และเปิดเผยต่อสาธารณะ แต่เรามีธรรมเนียมที่ว่าที่จะเก็บเวทมนต์หายากไว้เป็นความลับ ผมเดาว่าท่านคงจะไม่ขัดข้องหากเราจะบันทึกเวทมนต์ของท่านไว้ว่าเป็นเวทมนต์ที่ส่งผลต่อร่างกายของมนุษย์เท่านั้น แน่นอน แต่ว่ามันมีแค่วิธีง่ายๆในการใช้มัน ฝึกเข้าไปในหัวของฉัน มีวิธีใช้งานอื่นนอกจากวิธีพวกนี้หรือเปล่า มีครับ ทุกคนมีคาถาที่เหมาะกับตัวเองมากกว่าคาถาไหนๆ โดยที่ไม่คำนึงถึงธาตุเวทมนต์ ท่านสามารถปรับปรุงความสามารถของท่านได้ โดยการค้นคว้าเวทมนต์ธาตุ นั่นเป็นวิธีเดียวที่ท่านจะเชี่ยวชาญเวทมนต์ ผมจะจำไว้และตั้งใจฝึกนะ แต่ผมค่อนข้างจะประหลาดใจ ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าเวทประเมินค่านี้จะมีอยู่จริง ท่านรู้จักเวทประเมินได้ยังไงกัน ไม่ใช่ว่าคุณเพิ่งจะประเมินไปไม่ใช่เหรอ เท่านี้ก็ชัดเจนมากแล้วนะ ในฐานะคนที่กลับชาติมาเกิด นั่นก็คงจะเป็นความลับใช่ไหมล่ะ กะเกี่ยวกับเรื่องนั้น อะ ขอโทษที ช่วยเอาชามาให้เขาที ใส่รับ ได้ค่ะ เวลาน้ำชา มันอร่อยมาก เป็นชาสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะ ผมได้รับเป็นการส่วนตัวเลยนะ มันทำให้หัวของผมโล่งขึ้นมากเลย ผมขอถามได้หรือเปล่า วันนี้เรียกว่าอะไร ผมปลูกสิ่งนั้นขึ้นมาเอง ซึ่งคุณจะซื้อมันจากที่ไหนก็ได้นะ หากคุณต้องการมันนะ ถ้าคุณชอบ เดี๋ยวผมแบ่งใบชาไปให้ก็ได้ แล้วก็เรื่องไม่ประเมิน ผมควรเก็บเป็นความลับด้วยใช่ไหม ขอบคุณที่เข้าใจนะครับ ผมมั่นใจว่าลูกสาวเองก็คงต้องชอบชานี้นะ คุณเป็นลูกสาวด้วยเหรอ ใช่ครับ อายุพอๆกับท่านเลย เธอชื่นชอบเวทมนต์เอามากๆเลยเหรอครับ พอพูดถึงเวทมนต์ ขออภัยที่ถามนะครับ แต่หมอลอยได้นั่นเป็นคาถาประเภทไหนกันหรอครับนั่นคงไม่ใช่คาถาทั่วไปใช่ไหมล่ะครับอ๋อขอโทษที่ตื่นเต้นเกินไปหน่อยนะครับ ก็เข้าใจได้เลยนะ งั้นเราก็มาคุยกันเถอะครับ ขอบคุณที่สละเวลาอันมีค่าให้กับผมนะครับ นี่มาซัง ว่าไงครับ ถ้าคุณไม่รังเกียจช่วยมาเป็นครูสอนพิเศษให้กับผมได้ไหม ครูสอนเวทมนต์ของท่าน ผมคิดว่าท่านไม่ต้องการครูสอนนะครับ คุณหวังที่จะเรียนรู้อะไรกันนะ อ๋อผมไม่ได้ขออะไรมากหรอก ผมแค่อยากให้คุณตอบจดหมายที่ผมส่งไป เกี่ยวกับคำถามเรื่องเวทมนต์ที่ผมไม่เข้าใจได้ไหมครับ อยากจะเป็นเพื่อนทางจดหมายไหมครับ น่าสนใจ จริงเหรอครับ ถ้าจะรังเกียจไหม ถ้าผมจะถามสักคำถามหนึ่ง ไม่แน่นอน ถึงจะไม่รู้ว่าผมจะตอบคำถามนั้นได้หรือเปล่าก็เถอะ ถ้าอย่างนั้นก็ตกลงครับ ผมยินดีที่ได้เขียนตอบจดหมายกับท่านนะ ขอบคุณนะครับ แล้วฉันก็ได้ครูสอนพิเศษให้ตัวเอง ต้องขอบคุณเมาซังที่ทำให้ฉันมีความรู้เรื่องเวทมนต์มากขึ้น เข้าใจละ ตรงกันข้ามกับเวทมนต์ไร้ธาตุที่สามารถแปลงมานาเป็นสิ่งไหนก็ได้ ตามจินตนาการของเราธาตุเฉพาะจะมีกฎเกณฑ์บางอย่างที่ต้องปฏิบัติตาม ขึ้นอยู่กับธาตุเฉพาะ การประเมินทำให้ฉันตระหนักถึงความสุดยอดในตัวเอง เวทมนต์โดยธรรมชาติมันเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าคาถาพื้นฐานของธาตุที่เรามี ตัวอย่างเช่นคาถาไฟเบื้องต้น หนึ่ง ไฟนำร่องสามารถผลิตเปลวไฟได้ สอง ลูกไฟ การกระชับ และการเสริมมานา สาม ลูกศรไฟ การยิงมานาที่แข็งแกร่งท่าของฉันคือการนอนหลับมีคาถาเวทโดยกำเนิดอยู่สามคาถา หนึ่ง การนอนหลับสามารถทำให้เป้าหมายนอนหลับได้ ผลลัพธ์จะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับปริมาณมานาที่คุณฉีดรวมถึงความต้านทานของเป้าหมาย ดังนั้นคุณสามารถปรับแต่งให้เหมาะสมได้ สอง การตั้งเวลานอนช่วยให้คุณกำหนดระยะเวลาการนอนได้ด้วยการสัมผัสเป้าหมายที่ถูกใช้เวทจะไม่ตื่นขึ้นไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรตลอดระยะเวลาที่กำหนด สาม รบการหลับช่วยสลายเวทมนต์การหลับใดๆก็ได้โดยที่ไม่ต้องบังคับเวทมนต์สามารถป้องกันได้ด้วยการต้านทานเวทและเวทป้องกัน แต่ว่าถ้าพวกเขาไม่รู้เรื่อง ฉันก็สามารถทำให้คนหลับได้ ก่อนที่พวกเขาจะเข้าใจสถานการณ์ ถ้าฉันใช้ความเกียจคร้านเข้าไปด้วย พวกเขาก็จะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าทั้งสองอย่างของเรานี่สุดยอดมาก อย่างกับแบบสุดโกงมาเลย แต่ถ้าฉันมีลูกศรไฟ ฉันก็อยากจะทำลูกศรหลับไหลด้วย ถ้ามีจริง ฉันคงทำให้คนหลับได้ แม้แต่จะอยู่ที่ไกลๆ ฉันจะทำให้อาจารย์หลับแล้วก็โดดเรียนซะเลย มีเวทมนต์หลายอย่างที่ฉันอยากจะลอง เยอะแยะเต็มไปหมด ไม่ว่าเวลาจะมากหรือน้อย ก็คงทดสอบได้ไม่หมดหรอก